ข่าวดีสำหรับวันนี้ บอร์ดรฟท.นัด 13 มีนาคม เคาะแก้สัญญาไฮสปีด 3 สนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา CP เร่งเข้าพื้นที่อู่ตะเภา และทับซ้อนไทยจีน อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคม ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างรถไฟไฮสปีดเชื่อม 3 สนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา และโครงการก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภานะครับ คืบหน้าถึงไหนแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้าง เดือนมีนาคมแล้ว ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ บอร์ดรฟท.นัด 13 มีนาคมนี้ เคาะแก้สัญญาไฮสปีด 3 สนามบิน เร่งส่งอัยการ จุฬาลุ้นเสนอบอร์ด EEC ในเมษายน คาดชงครม.ได้พฤษภาคม ขณะที่แผน CP เร่งเข้าพื้นที่ 2 จุดแรก อู่ตะเภาใต้รันเวย์ และทับซ้อนไฮสปีดไทยจีน ระยะเวลาก่อสร้างทดสอบระบบ 5 ปี ขอขอบคุณข่าวสารจาก MGR ออนไลน์ด้วยนะครับ นายจุฬาสุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกผอ.หรือที่เราเรียกกันว่า EEC เปิดเผยถึงความคืบหน้าการแก้ไขสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินอู่ตะเภาว่า ขณะนี้รอขั้นตอนที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.จะเสนอร่างสัญญาร่วมทุนให้คณะกรรมการบอร์ดรฟท.พิจารณาอนุมัติ ซึ่งล่าสุดทราบว่าจะมีการเสนอบอร์ดรฟท.พิจารณาในเดือนมีนาคม 2568 และหลังจากนั้นรฟท.จะส่งร่างสัญญาให้สำนักงานอัยการสูงสุดตรวจสอบ คาดว่าใช้เวลาประมาณ 1 เดือน จากนั้นจะส่งเรื่องกลับมาเสนอบอร์ด EEC เพื่อเห็นชอบร่างสัญญา คาดหมายว่าจะอยู่ภายในเดือนเมษายน 2568 เพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.ขออนุมัติภายในเดือนพฤษภาคม 2568 และเร่งลงนามแก้สัญญาร่วมลงทุน และจะออกหนังสือให้เริ่มงานต่อไปนะครับ ตั้งคณะทำงานรฟท.กลั่นกรอง ร่างสัญญา พร้อมชงบอร์ด 13 มีนาคมนี้ นายอนันต์ โพธิ์นิ่มแดง รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่า รฟท.เตรียมเสนอร่างสัญญาร่วมทุนรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน ต่อที่ประชุมคณะกรรมการบอร์ดรฟท.พิจารณาอนุมัติในวันที่ 13 มีนาคม 2568 นี้ หลังจากก่อนหน้านี้มีการพิจารณากลั่นกรองจากคณะทำงานที่ผู้ว่ารฟท.ได้ตั้งขึ้นแล้ว และเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2568 คณะอนุกรรมการด้านกฎหมายของรฟท.ได้ประชุมเรียบร้อยแล้ว โดยหลังจากผ่านบอร์ดรฟท.จะเร่งส่งเรื่องไปยังอัยการเพื่อตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไป CP เร่งเข้าพื้นที่ 2 จุด ใต้รันเวย์อู่ตะเภา ทับซ้อนรถไฟไทยจีน รายงานข่าวจากรฟท.เปิดเผยว่า หากสามารถลงนามแก้สัญญาร่วมทุนได้ในเดือนพฤษภาคม 2568 รฟท.พร้อมออกหนังสือ NTP ให้บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดในเครือของ CP เริ่มงานได้ภายในเดือนมิถุนายน 2568 โดยที่ผ่านมามีการประสานแผนก่อสร้างไว้ก่อนแล้ว โดย CP จะเริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้าง 2 จุด ที่เป็นงานเร่งด่วนก่อนคือ บริเวณใต้รันเวย์ที่ 2 สนามบินอู่ตะเภา และบางซื่อถึงดอนเมือง บริเวณที่มีโครงสร้างร่วมกับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน สัญญาที่ 4-1 สำหรับระยะเวลาก่อสร้างและเปิดเดินรถ มีระยะเวลาภายใน 5 ปี ทาง CP จะใช้วิธีการก่อสร้าง Full Span Launching เป็นหลัก ซึ่งเป็นเทคนิคการก่อสร้างสะพานหรือทางยกระดับที่เร็วที่สุด โดยมีโรงหล่อเซกเมนต์รวมประมาณ 3 จุด เช่น ที่บริเวณลาดกระบัง ดังนั้นจะมีการก่อสร้างฐานรากตอม่อรถไฟจากโรงหล่อ เพื่อเป็นเส้นทางส่งต่อชิ้นส่วนเซกเมนต์แต่ละช่วงยาวไม่เกิน 30 เมตร เพราะขนส่งทางรถยนต์ไม่ได้ ส่วนช่วงบางซื่อถึงดอนเมืองอาจจะใช้วิธีก่อสร้างทีละช่วงเซกเมนต์ที่สั้นกว่า เพื่อให้สามารถขนส่งเซกเมนต์ทางรถยนต์ได้ ขณะที่ช่วงเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ในปัจจุบันจากพญาไทถึงสุวรรณภูมินั้น รถไฟความเร็วสูงจะใช้ทางวิ่งร่วมด้วย ซึ่งทาง CP อยู่ระหว่างพิจารณาเลือกตู้รถไฟความเร็วสูง โดยหากเลือกชนิดรถตัวกว้างแบบวินโบดี้จะต้องมีการตัดชานชาลาของสถานีแอร์พอร์ตเรลลิงก์ออก เพื่อให้ขบวนรถวิ่งผ่านไปได้ เนื่องจากชานชาลาออกแบบสำหรับขบวนรถของแอร์พอร์ตเรลลิงก์ที่เป็นตัวรถแบบแคบ โดยตามแผนงานก่อสร้างและทดสอบระบบจะใช้เวลา 5 ปี เปิดบริการในปี 2572 ถึงปีพ.ศ. 2568 นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง เชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภานะครับ และก็โครงการก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภาส่วนรันเวย์ที่ 2 นะครับ สนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินของภาคตะวันออกนะครับท่านผู้ชม และพื้นที่ทับซ้อนของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน สัญญาที่ 4-1 นะครับ ที่มีการทับซ้อนกันนะครับ ภายในเมษายนนี้จะไม่มีการก่อสร้างนะครับท่านผู้ชม จะมีการขออนุมัติภายในเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ และเร่งลงนามสัญญาร่วมทุน และจะออกหนังสือให้เริ่มงาน NTP นะครับท่านผู้ชม คร่าวๆที่จะก่อสร้างผมว่าประมาณปลายปี 2568 นะครับท่านผู้ชม ที่จะมีการก่อสร้างแบบจริงจังนะครับ เพราะข่าวสารข้างต้นที่นำเสนอมานี่นะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่รอบก่อนๆนู้นตั้งแต่ปี 67 ปี 68 แล้ว ก็เป็นข่าวสารที่คล้ายๆกันนะครับ แต่มีความคืบหน้าขยักขย่อนไปเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ การแก้ไขสัญญาเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินนะครับ ก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ